นี่มันเข้าเบิดอยู่เด้อืมนี่มันก็เศร้าจังซี่
มันเตือน สวัสดีครับวันนี้นะครับมาเช็คเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ อาการก็คือเปิดเครื่องแล้วก็เปิดน้ำน้ำไม่เข้าไม่เข้าเครื่องนะครับ ทีนี้เรามาเช็คในโปรแกรมเนี่ยก็พบว่ามัน error พอ error เนี่ยเราก็ต้องมีการรื้อดูข้างในนะครับว่ามันมีความผิดปกติอะไร วิธีการรื้อนะครับ มันจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับ น็อตอยู่สองตัว พอเราขันน็อตออกเสร็จนะครับเราก็ยกสามารถที่จะยกขึ้นมาได้เลยนะค่อยๆยกนะครับระวังตัวล็อกมันแตกมันหักนะครับอ่ายกออกนะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับมันจะแน่นหน่อยนะครับ ยกออกมาดูนะครับ ยกออกมาดูพบว่านะครับ ข้างในนะครับสายไฟนะครับโดนหนูกัดเละเลยนะครับ นี่ก็คือบริเวณด้านในนะครับก็จะมีขี้แมลงสาบนะครับแล้วก็ขี้หนูแล้วก็เศษที่หนูมันเอาขึ้นมานะครับ ตัวปัญหานะครับก็คือสายตัวนี้นะครับ เนี่ยสายตรงนี้นะครับโดนหนูแทะนะครับหนูกัดขาดเลยนะครับ ออกจากปลั๊กตัวนี้นะครับ สายตัวนี้มันขาดนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆสายนะครับที่หนูมันกัดนะครับสายกราว สีเขียวๆนะครับก็ขาดนะครับ มาด้านนี้นะครับ มันจะมีรูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้คือรูที่หนูมันกัดขึ้นมานะครับเป็นช่องเป็นรูเลยหนูกัดนะครับ อาการนี้นะครับก็คือเกิดจากหนูกัดสายไฟนะครับ หนูกัดสายไฟ ก็เลยเละเลยนะครับทำให้เครื่องซักผ้าของเรามัน error นะครับทีนี้วิธีการแก้ปัญหา เราก็ต้องซ่อมก่อน เอาไปทำสายใหม่นะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำสายใหม่ วิธีการซ่อมนะครับก็คือไล่สายใหม่หมดเลยนะครับส่วนที่มันกัดนะครับ เครื่องนี้นะครับเคยเอาไปซ่อมครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็เกิดจากสายไฟมันขาดนะครับหนูแทะนะครับ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดว่าซ่อมกลับมานะครับก็ไป ไว้ที่โล่งๆนะครับที่สว่างๆหน่อยแดดส่องถึงนะครับตรงนี้มันอาจจะอับชื้นนะครับมีหนู มีแมลงเข้ามานะครับ คือถ้าซ่อมมาอีกเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับมันก็จะกัดอีกนะครับ ก็ต้องแก้ปัญหาใหม่นะครับ คือเราก็ต้องต่อสายนี้เข้ากับปลั๊กนะครับ ตรงนี้มันมีปัญหาอยู่นะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับให้ดูประมาณนี้ ก็ต่อไปก็ต้องดูแลดีๆนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เครื่องซักผ้าโดนหนูกัดนะครับมันก็จะมีปัญหา error นะครับ คือมันก็มีหลายอาการนะครับสำหรับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปกัดเส้นไหนนะครับแต่ว่าเครื่องนี้นะครับคือเวลาเปิดเครื่องซักนะครับน้ำมันไม่ไหลเข้าในระบบนะครับ ก็ไว้ให้ดูประมาณนี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ